มันจะตรุษจีนแล้วทุกคน มาตลาดเช้ามื้อนี้เนาะคนหลายหลายเขาเจ้ามาซื้อดอกไม้เนาะเตรียมไปไหว้เจ้านะ เป็นคนจีนแล้วก็เป็นคนเวียดนามเนาะเต็มเลยอะ คนเยอะมากเนาะ เขาเจ้ามาหุ่มซื้อดอกไม้เนาะ
Nè, đồng tiền nè.
ว่าบอกภาษาเวียดนามเนี่ย ดำเดดำเดเนี่ย ร้านขายหมูขายเนื้อขายไก่อยู่นำกันเด้ อันนี้เป็นอาหารทะเลเนาะ อันนี้เป็นร้านขายหมูขายไก่ ขายเนื้อเออ I'm go buy chili over there. ไปซื้อบักพริกนะ If you want to go check ticket, you can go. I go buy chili here.
Chili.
Chili and I want to go inside over there.
Oh, I'll go check ticket up. I'm coming have a cigarette.
Okay.
Whatever, you or there, whatever.
Okay.
All right.
นี่เขาเจ้ามาหาขายทางนี้แล้ว อันที่แบกกระดินแหม่ทุกคน เขาเจ้าถือไลทั้งพุ่นน่ะเพิ่นมาขายทางนี้ละ อุ้ยงามเนาะ ไปอยู่นำเจ้าของก็บ่ดกปานนี้หรอกว่า อยู่นำเขาเจ้าดกดก อันนี้บักแตงโมหน่วยละ5เหรียญเนาะหน่วยละ100ล่ะทุกคน แตงโม ตลาดคึกคักอยู่ มื้อนี้เพราะว่าเขาเจ้า จะปิดร้านเด้ทุกคนเพิ่นที่ตรุษจีนนะตรุษจีน คนเยอะมาก ขายเกี่ยวกับ ตรุษจีนเนาะ ซื้อหมากไม้ซื้อผักซื้อมีไปไหว้ ส่วนตัวชาลิสาจะมาซื้อพริกที่นี่เนาะมันถูกทุกคนพริกร้านนี้ถูก เนี่ยเขาจะมาเอาพริก sorry เอาพริกเนาะ เนี่ยอาทิตย์ละ6เหรียญอาทิตย์นี้8เหรียญเลยดอก แพงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วแต่ช่วงมันเลยทุกคน บางเที่ยก็มาได้ถูกเนาะ พริกนี่เท่าไหร่วะ พริกบักพริกเขียวนี่9เหรียญนะ เก้า บ่รู้ว่าถุงนี้เท่าไหร่ บ่รู้ว่าถุงนี้เท่าไหร่ ซื้อพริกไปไว้ ตำเนาะ บ่รู้ว่าจักบาทอะ มันบ่มีราคาติด เอาอื่นมี ถุงน้อยก็มีเนาะเอาถุงใหญ่ดีกว่าไปแช่ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ เอาแต่พริกนี่แหละ พริก ถุงใดดีอะ ในปุ่มๆนี่เผ็ดดีๆเลยทุกคน เหมือนกันแหละเขาชั่งกิโลมาแล้วน่าจะ เครื่องโลหรือเปล่าก็แน่ใจนะ ถุงใดดี <laughs> เลือกบ่ถูกเลยถุงนี้แล้วเนาะคือกันแหละ เจ้าซื้อของไว้ไปไหว้กันเนาะ เขาบ่ได้ซื้อหยังดอก ผักอยู่เฮียนมีก็กินบ่เบิด มันฝรั่งซื้อไป ก็จะออกหากล่ะพูดมะกล้วยเต็มเลย มีเนาะนาวอันนี้บักมี่นะแกะแล้วทุกคน อู้แพงนะ20เลยเหรอแพงนะเนี่ย แพง400อ่ะเป็นเงินไทย420แพงแพง เดี๋ยวไปจ่ายค่าบักพริกเพิ่นกันเนาะ คนเยอะ เดี๋ยวเราค่อยไปร้านต่อไปด้วยกันจ่ายค่าพริกเพิ่นก่อน จ่ายค่าพริกเรียบร้อยเนาะ เอามาย่างทางพี้ นี่ก็เป็นร้านขายเนื้อขายหมูขายไก่อีกร้านหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นอาหารทะเลอีกร้านหนึ่ง ปูไหม โอ้ ปูกิโลละเกือบพันนะ ปูสดเนาะ ของเยอะ ร้านนี้อะของหลายทุกคน มาซื้อ หยังอะ กระเพาะปลาไหม อิหยังก็ ท้องปลาไหม เอาไปต้มไหม แบบขี้ปลาแหละ เออ ว่าง่ายๆ อยู่ร้านนี้แหละ ถูกนำ อันนี้เป็นปลานิลเนาะ ปลานิลโลละเท่าไหร่ 200 กว่าบาท มาหาปลาหมึกหนวดเนาะ มันบ่มี มันมีตั้งแต่ปลาหมึกแบบปลาหมึกกล้วย ปลาหมึกอันนั้นไหม เอิ้นว่าหยังอะ เอิ้นบ่ถูก ร้านนี้ปิดเนาะ ร้านนี้เป็นร้านขายของจิปาถะปิด เพราะว่ามันตรุษจีนเนาะ เนี่ย ปิดเป็นบางร้านเนาะ ทางนี้ก็เป็นร้านอาหารไทยนะทุกคน สองร้านเนาะ เนี่ย อาหารไทย อาหารเวียดนามนะ ทางนี้ก็ร้านขายผัก ชลิสาจะไปร้านขายเครื่องสำอางเนาะ เพิ่นขายจักบาทวะ บักพริก เพิ่นบ่บอกราคานะ น่าจะแพงอยู่ อันนี้เป็นร้านเวียดนามนะ อันนี้เป็นร้านเสริมสวย ร้านไทยนะ ชลิสามาย้อมผมอยู่นี่แหละ ยังบ่ได้ย้อมอีกเลย นี่ก็ร้านขายหมู ขายเนื้อ ขายไก่อีกร้านหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นร้านแลกเปลี่ยนเนาะ เป็นเงินไทยเงินลาว นี่ร้านเครื่องสำอางมีเสียงเพลงนะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าบ่แน่ใจ ว่าจะมาหาโทนอัพมีบ่ ลิปสติก มันซื้ออยู่บ้านเฮาก็ถูกอยู่ แต่ว่าสีมันบ่มีนะ ชลิสาได้มาสีมันบ่โอ นี่ก็ 200 กว่าบาทนะ เกือบ 300 นะทุกคน อันนี้ลิปมาร์ก เสียงเพลงนะ น่าจะติดลิขสิทธิ์ละ มันบ่มีโทนอัพนะ มานำหาโทนอัพ มีหรือเปล่านะ มีบ่บุ น่าจะบ่มีละ เดี๋ยวขอย่างเบิ่งก่อนนะทุกคน เมื่อกี้ไปย่างหาเครื่องสำอางบ่ได้ทุกคน บ่มีเนาะ มาทางนี้คนก็หลาย เบิ่งเขาเจ้าซื้อดอกดาวเรืองเนาะ เหมือนเป็นแบบดอกไม้นำโชคจังซี้นะ อุ้ย ข้อยไปทางไหนข้อยก็พ้อตั้งแต่ฝรั่งอ้วนคนนี้ ลาวมากับเมียเวียดนามลาว มาหาซื้อดอกไม้ มาหาซื้อของไหว้เนาะ เต็มเลยทุกคน เจ้าซื้อของไปไหว้กัน เต็มเลย อันนี้บักเดื่อนะ ในมือผู้ชายคนนี้ น่าจะซื้อไปไหว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มีบักเงาะพร้อม ว้า บักเงาะกิโลละ 700 อันนี้บักพร้าวหน่วยละ 100 นะ ไทยแลนด์ว่าซั่นว่ะ ไทยแลนด์กับไทยแลนด์ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งหน่อไม้ โลละ 17 เหรียญ 18 เหรียญ คันไปแกงเนาะ อยากแกงฮอดอันเปลือกมันพุ้นเนาะ อยากซื้ออยู่ทุกคน แต่ว่ามันแพงแฮง อันนี้พอแกงอยู่ พอแกงก็บ่แซ่บดอก ปลาแดกมันบ่แซ่บ อันนี้เป็นแม่ชีเนาะทุกคนเนาะ พระ บ่แม่นแม่ชี เว้าผิด พระ พระเนาะ เป็นพระ อันนั้นเป็นพระ อันเป็นอันภิกษุณี อันนี้เป็นพระเนาะทุกคน พระเวียดนามนะ ไม่ใช่พระเมืองไทยนะ มาแบบนี้เลย บ่แม่นว่าตั้งแต่อยู่ประเทศไทยเฮาเด้อ มีพระที่แบบยืนบิณฑบาตแบบวนในตลาดนะทุกคน อยู่นี่ก็มีกันเบิดมื้อเลยเด้ ไอ้จอน don't touch anymore เด้อนั่น <laughs> บอกไอ้จอนเนี่ยจับปูกับเจ้าแล้วนี่ <laughs> ไอ้จอนนี่ละปูอยู่นี่ละสุกนหนีบมือไอ้จอนเนี่ย อุ้ยร้านพุ่น ร้านพุ่น48ร้านนี่38ต่างกัน10เหรียญเนาะ อันนี้มัน อยากจะ เน่าละขายถูกนะ มีอันนั้นแล้วอ่ะซื้อหมูกับไก่แล้วไปเฮียนนะ ซื้อกุ้งก็หรอ ไปซื้อไข่ดีกว่าเนาะ นี่เป็นขาปูนะนี่ร้านนี้ใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่กว่าร้านตะกี้ร้านตะกี้บ่ใหญ่นะอู้ยป่าอย่างละลายแบบนี้นะเขาบ่กล้ากินนะอันนี้คันว่าติดดีมันน่าแซ่บเลยทุกคนนี่หนึ่งแซ่บ มันติดดีมันขม นี่เอาไปต้มแซ่บเลยทุกคนนี่ค้างป่านะ นี่ค้างป่าเนี่ยต้มแซ่บนะ ไม่รู้ว่าค้างป่าอย่างบ่รู้ ป่าจระเม็ดป่ะ ข่อยขี้ข้านต้ม มีแต่หมูกับไก่อยู่เฮียนแหละพอแล้วไปซื้อมาจากซูเปอร์แล้วไปซื้อเอาไข่ไก่เนาะ คนหลาย คนเยอะมากอะอาจารย์ เป็นอาจารย์กัน นี่ดอกไม้ทางนี้ก็ขายเนาะเดี๋ยวมันจะตรุษจีนละ ตรุษจีนวันที่17เนาะเมื่อนี้เขาเจ้าก็มาหาซื้อของไหว้ร้านนี้เขาเจ้าก็จะปิดแล้วแหละปิดตรุษจีน อันนี้หมักลำไยคนหุ่มซื้อหมักลำไยนะ อู้คนเยอะมาก คึกคักคึกคักเลยนี่ เอาไปซื้อเอาแต่ไข่ไก่ก็พอแล้ว อู้บักส้มแม่ บักส้มแซ่บป่ะวะ แต่ว่าแพงว่ะบักส้มยามนี่แพง expensive เลย เอาเขาเจ้ามาจอดเว้ากันอย่างอยู่นี่คือว่ายางว่ะ เต็มที่เลยเอาเอา เอา รู้ไป จักไผเป็นไผ จักยังเป็นยังบักส้มโอ ซื้อเอาไข่นี่แหละเนาะเดี๋ยวหยิบไข่ก่อน เอาวันไข่ไก่อาจารย์ เอา
You want? You want?
วันไข่ ไข่ก่อนเดี๋ยวเอาเงินให้จอนจ่ายก่อน ให้จอนไปซื้อเนาะ อันนี้มีเนื้อเนาะทั้งนี้เป็นเนื้อนะทุกคนเนื้อมันเป็นหมูทั้งพุ่นเนาะแล้วก็ไก่เนาะ ขายน้ำกันเลยบ้านนี่ไม่ได้ขายแยกนะ เขียงหมูโอ้คนหลายทุกคน คนเยอะมากๆเลยวันนี้เนาะ วุ่นวายนิดนึงตลาด ได้ไข่ละเอาซ้ำนี่ละหมูมีแล้วเยอะงานกับไก่ เยอะมากเยอะมากวันนี้ บักแตงโมเป็นแต่แซ่บแล้ววะ เอาบักแตงโมไปกินมาวะ ซื้อแตงโมดีกว่าไหม
We got no time for you.
Yes เท่านี้แหละทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย